ซนนี่ซนสุดๆเพราะว่า
อ๋อ
พี่พี่เขาเป็นผู้ชายหมดเลย
ทุกคนค่ะ ทุกคน
ใช่ไหม อืม
เป็นธรรมชาติของเด็กค่ะ
ได้ได้
มาเรียนฝั่งนี้จะเหมาะกับฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ใช่ของเราเหมาะกว่า
อืม กะว่าเดี๋ยวสัก
เพราะลูกเราไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ต้นเดือนต้นเดือนหน้าแล้วกันเนาะคุณครู
ได้ค่ะ
ค่ะต้นเดือนเลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ชอบไหมคะจีน่าชอบไหมคะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอยู่กับเพื่อนนะ
สวัสดีคุณครูก่อนสวัสดีคุณครูอยู่ตรงนู้น
สวัสดีค่ะ
คุณครู
สวัสดีก่อนสวัสดีเป็นไหม
สวัสดีค่ะ
ไหว้
สวัสดีค่ะสวัสดี
เร็วถ้าจะเรียนต้องสวัสดี
สวัสดี
ไหว้
ถ้าจะเรียนต้องสวัสดีอ้าววะสวัสดีทางนู้นสิทางนู้นทางนู้นสวัสดีทางนู้น
ค่ะ อ่าเก่งมาก ทางนี้ค่ะ อ่า ต้องสวัสดีบนมือแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวยๆเออ คุณครูคนนู้นอีกคุณครูคนนู้นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนู่น
ไหว้ ขอขออยู่ด้วยค่ะขออยู่หน่อยค่ะ
นู่น
<laughs> ขออยู่หน่อยค่ะอ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวจีน่าจีน่ามาที่นี่นะเดี๋ยวต้นเดือนหมาม้ามาส่งนะอ่ามาโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวไว้มานะเดี๋ยวจะมานะ
นี่ที่นอนน้องลูก
เดี๋ยวใช่ป๊าป๊าเย็นนี้ก็มารับแล้วลูกเออ
เพื่อนเยอะเลย
ใช่ใช่ค่ะมาแล้วค่ะ
อ๋อนี่คุณครูนี่คุณครูนี่คนนี่มีน้องด้วยมีน้องตัวเล็กๆด้วยนี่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 น้องตัวเล็กนี่นี่น้องตัวเล็กอยู่นี่น้องตัวเล็กอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณครูก่อนสวัสดีค่ะคุณครูก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะคุณครูใจดีนะจ๋านั่งตรงนี้ไม่ได้ด้วยอันนี้ของน้องเล็กๆเลยอันนี้ของน้องเล็กๆนะ
โอ้เพื่อนเต็มเลยเพื่อนเต็มเลยเพื่อนน่ารักเต็มเลยบ๊ายบายนะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันนะ